นะครับแล้วก็เหมือนเดิมแล้วก็คลิกที่ชิ้นงาน ปึ๊บปึ๊บ ทำการ create ก็จะได้อีกหนึ่งชุดนะครับเราลอง play ดู เห็นไหมครับเป็นกระพริบตามที่เราบอกเนาะ
อื
แล้วก็หมุนตามเข็มเข้าไป
ม โอเค
ก็จะเป็นทริคง่ายๆเนาะเราไม่ต้องไป
ค่ะ
นั่งสร้างเองแบบ manual เนาะก็ใช้เครื่องมือที่ auto แบบนี้ได้เลย
อืม
นะครับประมาณนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนกัน7วันทีนะคะ เจอกันแบบนี้ทุกวันเสาร์ค่ะ เช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่กับเรียวพิวรี่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเรียวก็ต้องขอต้อนรับพี่บุชค่ะ
ครับผมบุญนพลนะครับ
ค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ
ครับผม
ค่ะ ช่วงนี้เราก็จะเจอกันแน่นๆหน่อย
เจอบ่อยเลยเนาะ
ค่ะ บ่อยๆเลยนะคะเป็นยังไงคะ
ครับ
วันนี้เราแน่นอนมีหัวข้อดีๆมาฝากแฟนๆรายการ
ครับผมก็จะเป็นโปรแกรมของ SolidWorks Composer
อือหือ
นะครับก็เป็นเรื่องของการทำ Animation บ้างนะครับเราเห็นแบบเราเขียน
ค่ะ
part กันมาจนเบื่อแล้วเรามาทำ Animation กันบ้าง
อือหือ เปลี่ยนแนว
นะครับเปลี่ยนแนว
วันนี้เปลี่ยนแนวนะคะแต่ว่าการเปลี่ยนแนวของวันนี้นะคะ
ครับ
ของพี่บุชจะเป็นยังไง อดใจรอกันสักนิดนึงนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนเลยค่ะ
อยากได้ SolidWorks มาใช้งาน ไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก ไม่ต้องลังเล ราคายุติธรรม service เป็นเลิศ ให้ข้อมูลได้งบไม่บานปลายแน่นอน อย่าลืมนะคะ SolidWorks ต้องคู่กับ
จะซื้อขาดหรือเช่าใช้ก็มีทีมงานบริการหลังการขายคอยดูแล และจัดเต็มตลอดอายุบริการ Subscription SolidWorks ต้องคู่กับ ApplicAD เท่านั้นนะครับ
ก็ตามที่น้องเขาบอกเลย
กลับเข้าสู่รายการของเรากันแล้วนะคะ อย่างที่พี่บุญได้บอกไปค่ะ วันนี้มีหัวข้อดีๆมาฝากนะคะจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเคครับก็เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอเนาะนะครับอันนี้ก็จะเป็นโมเดลง่ายๆเนาะเป็นโมเดลที่ทำ Animation นะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยเวลาเราทำ Animation เราอาจจะต้อง ดึงไทม์ไลน์เนาะคลิกดึงไทม์ไลน์แล้วก็ขยับชิ้นงานทีละตัวนะครับแต่ว่าอันนี้เราจะมีเครื่องมือตัวหนึ่งหรือว่าฟีเจอร์ตัวหนึ่งนะครับชื่อว่า
ค่ะ อือหือ ค่ะ
Animation Library
อือหือ
นะครับซึ่งตัว Animation Library ตัวนี้นะครับก็คือมันจะเป็นชุดคำสั่ง ใน การถอดประกอบนะครับอย่างเช่นเราต้องการถอดสกรูนะครับลองดูตัวอย่างเนี่ยลองกดดูปุ๊บมันมีการไฮไลท์แล้วก็มีการ
ค่ะ
ถอดสกรูออกมานะครับการใส่ก็เหมือนกัน
อือหือ ค่ะ
นะครับก็จะเป็นชุดเครื่องมือตัวนี้แหละนะครับมาลองดูว่ามันใช้งานยังไงนะครับ โอเคเนาะ
ค่ะ
ก็เริ่มต้นเลยนะครับอันนี้เราเข้ามาในโปรแกรม Composer แล้ว
ค่ะ
นะครับให้เรามาดูด้านซ้ายมือก่อนเนาะก็คือแถบไทม์ไลน์ตรงนี้นะครับ
อือหือ
ผมลองปิดไปก่อน ให้เห็นแบบว่างๆแบบนี้ก่อน สมมุติเราเข้ามาที่ตัวโปรแกรมนะครับตัวแถบวิดีโอทำวิดีโอเนี่ยจะอยู่ข้างล่างจะคือชื่อว่าไทม์ไลน์นะครับเราก็ปักหมุดไว้เลย
ค่ะ อือหือ
นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรามาที่ตัว Animation Library ตัวนี้กดไปปุ๊บ
ค่ะ
ตัวเนี้ยชิ้นงานตัวเนี้ยผมต้องการที่จะถอดสกรูตัวนี้ออกมา 4 ตัว
อืมค่ะ
นะครับเราก็มาดูที่ เครื่องมือ Animation Library ว่ามีอะไรบ้างนะครับ step แรกเลยเรื่องของ
อือฮึ
Group นะครับก็จะมี Highlight กับ Motion นะครับ
ค่ะ
Highlight ก็คือแค่โชว์เฉดสีเฉยๆ
อา
นะครับเราบอกว่าเราต้องการให้มันเคลื่อนที่เราเป็น Motion แล้วกันปึ๊บ
ค่ะ
นะครับ Motion เสร็จปุ๊บมาดูที่ Animation ต่อเราต้องการเป็น Type แบบไหน Install Remove Screw Unscrew สมมุติว่าเราเอาเป็น Unscrew แล้วกันคือการถอดออกนะครับเราก็เลือกชุดเครื่องมือตัวนี้กดปุ๊บไปทีหนึ่งนะครับ step แรกเลยนะครับเขาจะมีเรื่องของ flash ก็คือสีที่มันกระพริบ
ค่ะ
เราต้องการเป็นสีอะไรนะครับ แล้วก็มันก็จะมีให้เราใส่ว่า start time เริ่มต้นที่วินาทีที่0ถึง
อือฮึ
1ผมบอกว่าเอาเป็นสีเขียวแล้วกัน
ค่ะ
สีเขียวเนาะ แล้วก็ความเข้มของตัวสีนะครับจำนวนในการกระพริบก่อนที่มันจะถอดเนี่ยนะครับต้องการกี่ครั้งหรือกี่กระพริบเนาะ
อืม
เราก็ดึงลงมาอีกนะครับก็จะเป็นเรื่องของการ rotate ทีนี้ rotate เราใช้เวลาต้องเท่าไหร่ก็คือเริ่มตั้งแต่1ถึง2ก็คือใช้เวลาแค่1วิ
ค่ะ
นะครับจากนั้นเราก็ต้องมาเลือกของแกนมัน axis ตรงนี้มันนะครับกด axis ไปทีหนึ่ง นะครับเราก็บอกว่าเราจะถอดตัวเนี้ย4ตัวเนี่ยนะครับเราเลือกแค่ตัวเดียวก็พอเนาะกด alternate ค้างไว้เนาะ
ค่ะ
กด alternate ปุ๊บเพื่อให้เราเห็น ลูกศรที่มันเป็นลูกศรแบบนี้ ทิ่มลงไปแบบนี้
อืม ค่ะ
คลิกวิธีหนึ่งปุ๊บ นะครับ แล้วก็เราก็จะได้แกนที่ถูกต้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นแนวลบหนึ่ง
อือฮึ
นะครับก็คือการทวนเข็มนะครับเราใส่ตรงนี้ด้วยบอกว่าให้มันหมุนทวนเข็ม
ค่ะ
นะครับ พอเราเนี่ยได้แนวการหมุนเสร็จปุ๊บเราก็มาดูช่องต่อไปดึงลงมาปุ๊บช่อง translate ช่อง translate คือช่องที่มันเคลื่อนและมีการเคลื่อนย้าย
ค่ะ
นะครับ ช่องมีการเคลื่อนย้ายเนี่ยเราต้องการใช้กี่วินาทีนะครับเราสามารถใส่ได้เนาะใช้ 1ถึง4ก็คือใช้4วินาทีเนาะ
อือฮึ ค่ะ อะฮะ
ก็คือเริ่มต้นที่4วินาทีในการถอดนะครับ axis เหมือนกันตอนนี้แกนมันยังไม่ถูกต้องเนาะเราก็กดเหมือนเดิมกด axis ทีหนึ่งนะครับกด alternate มาที่ตัวสกรู
ค่ะ
นะครับเพื่อที่เราจะได้เลือกแกนแบบนี้ กดคลิกปุ๊บ นะครับตอนนี้มันเป็น-1 -1ก็แสดงว่ามัน translate คือทิ่มลงข้างล่างเนาะ
อือฮึ
เราต้องปรับค่าเป็นบวก เราก็พิมพ์1ไป นะครับแล้วก็ช่อง distance ก็คือระยะทางที่มันถอดออกมา
ค่ะ
นะครับ ทีนี้เราเซตไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับให้เรามาดู overview ข้างล่างเนาะก็คือมันจะใช้เวลาทั้งหมด4วินาทีเนาะตั้งแต่มีการแฟด การหมุนแล้วก็ translate ตั้งแต่วินาทีที่1ตรงนี้ถึง4เลย
อือฮึ ค่ะ
นะครับจากนั้นเราก็ค่อยมาเลือกสกรู4ตัวก็คือเลือกก็คือกด Ctrl ค้างไว้แล้วก็เลือกทั้ง4ตัว
ค่ะ อือฮึ
แบบนี้นะครับจากนั้นเราก็ทำการ create ปุ๊บ จะเห็นว่าที่ไทม์ไลน์ของเราเนี่ยมันจะสร้างตัวนี้ขึ้นมาเลย
ค่ะ
unscrew เนาะ ก็จะสร้างตัวเนี้ยเป็น key ให้เลยนะครับเราลองกด play ดูปุ๊บ นะครับมีการกระพริบแล้วก็ถอดออก
อื ม
แบบนี้
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราบอกว่าเราอยากจะใส่คืนนะทำยังไงเนาะเราก็ดึงขยับมาตรงนี้สัก
อืม
ครึ่งวินาทีแล้วกัน
ค่ะ
ประมาณนี้ ผมบอกว่าเลือกเป็นแบบ motion เหมือนเดิมเนาะเราเข้าคำสั่งคาไว้แล้วนะครับคำสั่งมาอยู่ตรงนี้แหละเลือกเป็นสกรูเหมือนเดิมเลยนะครับเราก็เริ่มเซตแต่แรกเลย
ค่ะ
ใช้เวลาแฟด กี่วินาทีนะครับตอนนี้ตอนแรกมันเป็นสีเขียวเนาะเราเปลี่ยนเป็น สีแดงบ้าง
ค่ะ
นะครับใช้กระพริบกี่ครั้ง3 ครั้งเอาเป็นค่า default แล้วกันแล้วก็ดึงลงมานะครับก็คือเวลาในการ ประกอบคืนเหมือนเดิม
อือฮึ
นะครับใช้เวลาเท่าไหร่ครับ1ถึง4ก็คือ4วินาทีเนาะใช้เวลา4 วินาทีนะครับเลือกแกนเหมือนเดิมคลิกทีหนึ่งแล้วก็มาที่ตัวสกรูแบบนี้
ค่ะ
คลิกไปนะครับ ตัวนี้เราก็ใช้เป็น ตัว-1นะครับเหมือนเดิมนะครับก็คือ translate ลงมานะครับ translate ลงมาโดยใช้ระยะเท่าเดิมก็คือ100ก็คือตะเกียบมันดึงจาก100ใช่ไหมเราก็ดึงลงไป100ก็คือกลับไปที่เดิม
ค่ะ โอเค
นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ rotate นะครับก็ rotate ตั้งแต่ก็คือจะให้มันเริ่มหมุนเนี่ยตั้งแต่วินาทีที่เท่าไหร่ ก็คือ3ถึง4นะครับเราก็กด axis เหมือนเดิม กด ordinate ไว้ กด แล้วก็เลือกแกนเหมือนเดิม ปึ๊บนะครับ เราบอกว่าให้มันเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ หมุนเป็นแบบ ทวนเข็ม
อือฮึ
นะครับเราก็พิมพ์ไปได้เลย เราเอาตรงลบตรงนี้ออกเนาะ ต้องเป็นตามเข็มที่เพราะเราใส่บอกผิดเนาะก็ใส่ไป360ก็คือหมุนรอบนึงนะครับแล้วก็ใส่ลงมานะครับแล้วก็เหมือนเดิมแล้วก็คลิกที่ชิ้นงาน
ค่ะ อือฮึ
ปึ๊บปึ๊บ ทำการ create ก็จะได้อีกหนึ่งชุดนะครับเราลอง play ดู เห็นไหมครับมันก็เป็นกระพริบตามที่เราบอกเนาะ
อื
แล้วก็หมุนตามเข็มเข้าไป
ม โอเค
ก็จะเป็นทริคง่ายๆเนาะเราไม่ต้องไป
ค่ะ
นั่งสร้างเองแบบแมนนวลเนาะก็ใช้เครื่องมือที่ออโต้แบบนี้ได้เลย
อืม
นะครับประมาณนี้
ค่ะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคดีๆค่ะที่จะช่วยให้เราสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นเนาะแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะยังไงก็สามารถกดติดตามกันไว้ได้เลยนะคะสำหรับช่อง ApplicAD ของเรานะคะเราก็จะมีเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้นะคะที่จะมาฝากทุกท่านค่ะยังไงก็อย่าลืมนะคะกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆนะคะจากทาง ApplicAD ของเราค่ะวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ